คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องจริงผักติดฟันอยู่
แนะนำให้กลั้วน้ำนิดนึงตรงนี้
เมื่อกี้กลัวแล้วยังไม่ค่อยหยุดเลย
แนะนำว่า
เพื่อนเพื่อนทำงานไปนะ
เคี้ยวไปเยอะ อันนี้ก็ขอความกรุณาเป็นการส่วนตัวนะคะ
ทำงานไปนะ
กล้องอย่า close up มากไม่ดี แต่เมื่อสักครู่เราพูดถึงพี่สมรักค่ะ
ค่ะ
พี่สมรักมาแล้ว
พี่สมรักก็มาอยู่กับเรา
ปรากฏอยู่ในฉากแจ๋วและมาวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ นี่คือเราเพิ่งถ่ายกันสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้
อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้เนี่ยนะคะมันจะมีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยนะคะถ่ายปุ๊บเราจะสามารถเขียนอะไรใด ๆ ก็ได้นะคะในสิ่งที่เป็นรูปเรา แล้วเราสามารถอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวในสมุดอวยพรที่เขาเรียกกันว่าสมุดอวยพรแบบดิจิทัลนะคะ
ตายแล้วดีจัง
เรื่องราวนี้วันนี้เรารวบรวมมานี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่กำลังรุ่งเรืองในยุคนี้
เกลมาเกลต้องชอบ
ยุคที่งานที่มีความสุขคนก็อยากที่จะไปร่วมและอยากเห็นภาพแบบรวดเร็ว
นึกถึงน้องเกลเลยเขากำลังจะแต่ง
อ่าน้องเกล
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ แจ๋วพารวยค่ะ
ช่วงนี้แหละ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะก็คือ Digital Guestbook สัญชาติไทยต้องบอกเลยนี่คือไทยแท้ๆฝีมือของคนไทยเลย ภาพที่เห็นนี่คือบรรยากาศเมื่อวันฉลองครบรอบ 45 ปี ของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะ ถือว่าเป็นสีสันใหม่แห่งวงการอีเวนต์นะคะงานแต่งงานแล้วก็กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่เข้ามาสร้างสีสันให้การถ่ายรูปหน้างาน และการเซ็นอวยพรที่เป็นไปด้วยความเพลิดเพลินค่ะ เจ้าของไอเดียคือท่านนี้เลยคุณพวัตอัครบุตรนะคะผู้บริหารจาก ipenplus นะคะซึ่งเขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมาบอกว่า Digital Guestbook เนี่ยคือการสร้างความสนุกในเรื่องของการถ่ายภาพ การเซ็นอวยพรนะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยเห็นไหมคะเราสามารถเซ็นที่หน้าจอนะคะด้วยปากกาที่เป็นปากกาพิเศษ แล้วตกแต่งภาพได้ด้วยในคราวเดียวกัน
ก็ปริ้นออกมาได้
ใช่แล้วค่ะ แล้วภาพที่เราเห็นก็จะถูกปริ้นออกมานะคะ ซึ่งง่ายๆจริงๆแล้ววิธีการ 3 ขั้นตอน เรียงลำดับเลยถ่ายภาพกันสดๆนะคะลีลาท่าทางคุณจะแบบโอ้โหโดดเด่นสะดุดตาแค่ไหน จะแอคกันแบบไหน คิดว่าสวยคิดว่าหล่อคิดว่าเท่คิดว่าแนวคิดว่าแปลกสุดถ่ายกันไป จากนั้นนะคะ ภาพที่เราถ่ายจะถูกส่งเข้าสู่หน้าจอทัชสกรีนในเวลาไม่กี่วินาทีค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราสามารถเขียนคำอวยพรพร้อมเลือกสติกเกอร์สนุกๆลงบนรูปถ่ายก็ได้นี่เห็นไหมมีขอให้เป็นที่นิยมอะไรอย่างนี้นะคะก็เยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากนี้สุดท้ายแล้ว รูปภาพที่เราเขียนคำอวยพรจะถูกส่งเข้าสู่ Facebook หรือแฟนเพจของงานนะคะแล้วเราสามารถกดปุ่มแชร์รูปภาพ พร้อมคำอวยพรไปยังอีเมลของเราได้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งรับรูปสวยๆที่พิมพ์จากเครื่องพิมพ์ High Speed กลับบ้านเป็นที่ระลึก เรียกได้ว่าเป็นสีสันของการถ่ายรูปแล้วก็การอวยพรที่ไม่มีวันลืมเลือนเลยทีเดียวเห็นไหม เราเขียนได้เองนี่ Happy Birthday ช่อง 3 นะคะ จากนั้นเนี่ยเข้าไปดูเขาก็จะมีสามารถเลือกไปได้ว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนนะคะ ใครสนใจ Digital Guestbook นะคะ ได้ทุกงานนะ ทั้งงานแต่งงานเปิดตัวงานอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 0946541956 นะคะ 0946541956 วันนี้เราไปคุยกันนะคะ กับคุณภวัตอัครบุตรค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณภวัตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห นี่เรามีผลงานออกมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆเมื่อสักครู่ตอนที่เราทำอะไรกันเนี่ย
หลังจากที่กิน
มี
ช่ายติดฟัน
ไม่ใช่อ่ะ มีภาพเบื้องหลังเพียบเลยอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
ตอนที่แจ็คป้อนกุ้ยช่าย
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรา
ต้องดูแล้ว
คุณภวัตค่ะเรา
ครับผม
ต้องถามถึงจริง ๆ แล้วแรงบันดาลใจในการที่เราเอาเทคโนโลยีนี้มานะคะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเนาะ
ครับ
สำหรับวงการอีเวนต์วงการ
Wedding
wedding บ้านเรา เราเริ่มนำเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามานานแค่ไหนยังไงล่ะคะเดี๋ยว
โอเค
ค่ะ
จริงๆ น่าจะสักประมาณปี
คุณวัดเชิญตรงนี้ก็ได้ค่ะเชิญตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นเนาะ
การเริ่มตัวนี้น่าจะเริ่มสักประมาณปี 2006
2006
ได้
อันนี้คือหมายถึงว่ามันเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศหรือว่าเราเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่
เทคโนโลยีจากประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เราได้แรงบันดาลใจมาจากตรงไหนยัง
เป็นงานอีเวนต์ของบริษัทบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขา request ขอให้มี
มีอะไรแบบ
คล้ายๆแบบเนี้ยในงานอีเวนต์เขา
ค่ะ
เพื่อจะไม่ซ้ำแบบใคร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คิดว่าพอทำไปเสร็จงานแรก
ค่ะ
ก็คิดว่ามันน่าจะไปต่อได้ในทางอื่น อย่างเช่น
ค่ะ
งานแต่งงาน
ค่ะ
งาน wedding อะไรเงี้ยครับ งานที่สองก็เลยได้มีโอกาสไปจอยงานแต่งงานของคุณปอ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อจริงๆด้านนี้แหละไปทำ
ไม่จริงๆแล้วตอนนั้นทราบไหมคะว่าที่บ้านเขายังไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วเขาไม่เข้าใจเทคโนโลยีอะไรเลย เสียเปล่ามากๆอ่ะจริงๆนะ
ได้ค่ะ
ตายแล้วทุกวันฉันอวยพรไปเขายังไม่รู้เลย
พี่ปอยังไม่เคยเปิดเลยนะ
เปิดเขาเขียนว่าขอให้โชคดีนะครับคุณปอแล้วเงินที่ติดไว้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังหลังแต่งงาน
นี่เรา
ทวงหนี้ฉัน
สิ่งที่เราจะได้ สมมติว่าไปที่หน้างานงานหนึ่ง
ครับ
เราจะมีอะไรบ้างคะมีตากล้อง
ก็มีตากล้องมืออาชีพนะครับหนึ่งคน
ค่ะ
อาชีพแล้วเขาถ่ายรูปสวยด้วย
ถ่ายรูปให้เราได้เห็นเลยว่า
ใช่ครับ ในงาน
ว่าเป็นยังไง
ครับผม
นะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือมันจะไป
ไปที่จอ touch screen
หมายถึงว่ามันจะ
มันจะส่งสัญญาณด้วย
เป็น wireless
ด้วยกล้องของเราที่เป็น wireless แล้วก็ส่งเข้า
ใช่ไหมคะ เข้าไปเลยอ่ะอย่างอันนี้ดาวไปเขียนเลยดีเลย
เขียนต้องใช้ปากกา
ปากกาอันนี้คือ
ปากกาก็ได้มือก็ได้
สวา
ได้หมด
เหรอ
ใช่ครับ
เป็นหมึกแห้งหรือหมึก
คือปากกา
ไม่ต้องหมุน
เหรอคะ
เป็นอะไรก็ได้ครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
พี่ก็เลยบอกเลยไม่ต้องหมุน
ไม่ต้องใช้หัวปากกาออกมา
คือถ้าหมุนพังแน่นะคะ เอาด้านไหนคะ
ด้านนี้แหละครับ จับให้
ได้เลยเหรอคะ
ยาวๆนิดนึง
ดาวเขียนดีๆนะ
ให้มันเป็นแค่ stylus เฉย
ไม่ได้ครับ
แตะสีก่อนใช่ไหมคะ
แตะสี ดาวเดี๋ยวพยายาม
แตะสีนี่เหรอคะ
ฟ้า ดาวค่าหน้าแจ็คทำไม
โอ้ตาย
ดาว
อะไร
ใส่แว่นเหรอ
ค่ะ แล้วก็เป็น
สมมติกรณีถ้าอยากจะลบทำไงคะ
ลบได้เลยครับ
ทำไงคะ
ก็มีสองแบบคือลบทีละนิดก็คือ undo ไปเรื่อยๆอย่างนี้
นี่
จะลบทีละนิด
เพราะว่าสมมติว่าแจ็คมาเห็นแล้วแจ็คบอกว่าไม่อยากได้
ไม่อยากได้เลยก็ reset ใหม่หมดเลย
reset ใหม่หมดเลย
ไม่อยากได้แบบนี้ไม่อยากได้แบบ
ค่ะ
ไม่อยากได้แบบนี้
ค่ะ ฉันว่าละเดี๋ยวจะต้องมีตัวอะไรใหม่
นี่ไงดาวเร็วๆเขารออยู่ หนวดเขาแพ้ไม่เอา undo
happy
แจ็คพอใจไหม
ครับผม
ฮะแจ็คพอใจแบบนี้เหรอ
ก็อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นแบบกิมมิคให้แขกในงานได้
เป็นความสนุกสนานใช่
เดี๋ยว
นะคะเขียนแซวกันบ้าง
เดี๋ยวเราลองปริ้นภาพนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวเราให้ดาวเขียนเสร็จนะคะเราจะได้ดูและเดี๋ยวเราจะลองถ่ายภาพใหม่เลยให้คุณผู้ชมดูว่ามันสามารถทำได้ใน
มันเร็วขนาดไหนเนาะ
ดาวเขียนนี่คือหมดรายการจะเสร็จไหม
ก็เนี่ย
พอแล้วลูก
มาลองปริ้นดูลองปริ้นดูลองปริ้นดู
ลองปริ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อคำสั่งจะอยู่ที่หน้าจอเลยพี่
ทุกอย่างทำจากหน้าจอหมด
เครื่องปริ้น
แล้วก็สามารถแชร์ได้ เข้า
แชร์ได้ด้วย
ส่งอีเมลได้เลยครับ
มีเมล
ไม่แล้วเอามือถือมาไหม
ไม่มีมือถือแต่มีเมล
ไม่ใช่เขาจะ
เอามา แต่ไม่มีเน็ต
ก็พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเป็นงานแต่งงานเนี่ยอันเนี้ยปริ้นแล้วก็เป็นของชำร่วยได้เลยนะ
ใช่ครับ
คือมันไม่ต้องไปหาของชำร่วยอะไรอันนี้คือมันเป็นที่ระลึกในงานได้ดี
อันนี้สามารถแชร์ได้อีกหนึ่งอีเมลไหมคะ
ได้ครับได้
เพราะว่าพี่สลาไม่มีเน็ต
มี
ได้เรื่อย
สามารถยังไง
ได้เรื่อยๆครับ กดแชร์ก็ส่งอีเมล
เดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวไปเช็คเอง
ก็แชร์เข้าอีเมลของทุกคนแล้วก็ปริ้นกี่แผ่นก็ได้
แล้วก็ปริ้นกี่แผ่นก็ได้ครับ
นี่อย่างนี้ค่าใช้จ่ายนี่
ออกมาแล้ว
ยังไงคะแผ่นละเท่าไหร่คะ
เสร็จแล้วก็เซ็นเลย
จริงๆมันเป็นชุดค่าใช้จ่ายเป็นชุดครับผม
โอเคเรียบร้อย
นี่ไง
นี่ครับออกมาแล้วครับ
ได้แล้วทีนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะขออนุญาตเอามือถือมาดูเพื่อที่จะดู
แจ็คทำไมตาแจ็ค
ทำไมเขาบอกลบแล้วตาผมยังมีกลมๆอยู่
เดี๋ยว
มันยังไม่มาใช่ไหม
ใช่มันต้องใช้ระยะเวลายาวนานแค่ไหน
มันอยู่ที่ Wi-Fi ของสถานที่นั้นว่า
โอ้ตาย Wi-Fi คืออะไรครับ
คืออันนี้มือถือใช้ 4G อยู่นะ
สัญญาณอินเทอร์เน็ต
แต่ตัวนี้ไง
แต่ 4G ไม่มีกำลังมา
เขียนเมื่อกี้
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าระหว่างที่เรารอเมลที่จะเข้ามาในมือถือเรานะคะเดี๋ยวเราให้ตากล้องมืออาชีพลองมาถ่ายรูปเราจะถ่ายรูปที่เราคิด
สดๆเลย
เรายืนตรงนี้ไหม
ได้
ไม่ค่อยสะดวกในการแบบไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยอยากถ่ายรูป
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบเลย
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยอะเราเป็นพิธีกรนะ
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวให้แขกอยู่ด้วยได้ไหม
ได้ไหม
แล้วแขก
เดี๋ยวกันเองมันจะ
รายการแขกเราอยู่ไหน
ได้ไหม
แขกเราอยู่ไหน
เชิญตรงกลางดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญตรงกลาง
ถ้าให้เขาอยู่ริมเดี๋ยวเราต้องจ่ายตังค์เขานะ
ให้แขกอยู่ด้วยได้ไหมก็แล้วแต่แขกจะอยากอยู่ก็ได้
แขกจะโพสเราต้องสอนเราโพสท่า
ทำไงดีคะไม่ค่อยสันทัดเลยค่ะ
แจ๋วด้วยเหรอคะ
แล้วเดี๋ยวลองดูนะมันใช้เวลาขนาดไหน
เดี๋ยวรบกวนแชร์มาที่เครื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าภาพมันจะมายังไง
เดี๋ยวลองดูซิว่าเมลจะมาได้ไหม
ฉันชอบอันนี้
อันนี้มันไม่มี
นี่ครับมาแล้วครับ
นี่มาแล้วภาพ
เร็วมากเร็วมาก
นี่เลยภาพมาเรียบร้อยแล้ว
ภาพสวยอ่ะ
สวยด้วยอ่ะ
กระบวนการมันก็จะเป็นเหมือนอย่างเมื่อสักครู่
ใช่ครับก็มาเขียน
แล้วในท้ายที่สุดแล้วภาพเหล่านี้มันจะไปอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบไหนยังไงคะ
ก็พอเลิกงานเราก็จะ write DVD ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานเลย
ดีจัง
ก็คือเขาได้รูปณบัดนาวเขาเลิกงานได้รูปเลยใช่ครับ
ใช่ไหมคะว่าใครมาอะไรยังไงบ้าง
แต่ชอบตรงที่เร็วเพราะว่าเวลางานบางงานแขกเยอะ
มาแล้วค่ะ
ปุ๊บแล้วแชร์ขึ้นจอ
มาแล้วนี่เมลมาแล้ว
เขาได้เห็นรูป
นี่ไงเปิดอยู่ค่ะ
ขึ้นอีเมลแล้วนะครับ
นี่ค่ะ
ถ่ายเสร็จเดินไปเจอรูปตัวเองหน้างานพอดีอุ้ยดีมันดี
เนาะ
ดี
คุณผู้ชมนี่ของดาวมาแล้ว
ในอีเมล
นะคะมาจาก ipenplus
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็คือส่งจากเครื่องเมื่อสักครู่นี้เป็นรูปที่เราเขียนแล้วก็แป๊บเดียวเองมันก็จะมาเด้งในเมล
ใช่มันจะได้รูปได้ทุกวิถีทางเลย
ค่ะ
ได้เมลได้ปริ้น
นะ
แล้วอันนี้มีกรณีหนึ่งก็คือแชร์ไปทางแฟนเพจสมมุติว่าแจ็คแต่งงานแจ็คก็จะมีแฟนเพจสำหรับงานตัวเอง
หรือจะเป็นเพจส่วนตัวก็ได้
เพจส่วนตัวก็ได้
ใช่
แจ็คสามารถ
เขามีเพจกันด้วยเหรอเขายกเลิกไปแล้ว
อันนั้นเพจเจอป่ะลูก
สามารถแชร์ไปใน Facebook ได้สมมติถ้าเราจะแชร์ไปใน Facebook ของ
เราต้อง set up Facebook ไว้ก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วรูปที่แขกส่งเมลทุกรูปเนี่ยมันจะลิงก์ไปที่ Facebook ด้วย
อ๋อ
ครับผม
ก็เยี่ยมเลยนะคะ
สบายมาก
แต่พูดถึงอีกแง่หนึ่งนะก็คือปกติเวลาไปงานมันจะต้องมีสมุดเซ็นอวยพรใช่ไหมอย่างเงี้ยมันสามารถประหยัด เรื่องของการใช้สมุดใช้อะไรไปด้วยนะ
ใช่แล้วถามว่า
ขั้นตอนเดียวกันเลย
พอสมุดเซ็นงานแต่งงานบางทีเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอากลับไปก็ดูก็ปั๊บหนึ่งแล้วก็เก็บแต่อันนี้คือเก็บเป็นซีดีคือ
มันอยู่ใน
มาดู
ที่เดียวกันหมด
ใช่มันอยู่ในที่เดียวกันหมดมันดีมากๆแล้วมันมีภาพด้วย
ค่ะเซตหนึ่งนี่ตกหลักอะไรคะหมายถึงเวลา
ตอนนี้มีสอง option หลักๆนะครับถ้าอย่างที่เห็นเนี่ยเล่นแบบนี้ธรรมดาก็จะเริ่มต้นที่ 18,900
คือจะได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ได้เป็นภาพแบบนี้ด้วยได้เป็น DVD ด้วย
ได้เป็น DVD ด้วย
แล้วก็ปริ้นให้กับ
แล้วก็ปริ้นให้กับแขกด้วยนะครับแต่ทีนี้มันจะมีอีก option หนึ่งที่เพิ่งออกสดๆปีนี้เลยก็คือเราจะเพิ่ม option เข้าไปด้วยการเล่น Instagram ได้ด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เทรนด์กำลังมา
คือแชร์ไปใน Instagram
คือ Instagram คือหมายถึงว่าแขกมาในงานใช้มือถือตัวเองสมาร์ทโฟนตัวเองเล่นถ่ายกึกกันเสร็จก็อัพขึ้น Instagram คำที่เราตั้งไว้เราจะตั้งแฮชแท็กไว้ที่หน้างานอย่างเช่นว่าเมื่อวันเกิดช่อง 3 จะตั้งเป็น TV3 อย่างเงี้ยแฮชแท็กคำว่า TV3 รูปก็จะขึ้นมารวมตรงนี้
รวมอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ครับแล้วสามารถมาเซ็นอวยพรบนรูปที่ตัวเองอัพขึ้นไปเมื่อกี้ได้ด้วยเช่นกัน
ดาวเสร็จยัง
เดี๋ยวสิ
เมื่อสักครู่คิมเบอรี่เขาถ่ายรูปเอาไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะก็
เข้าใจไหม
เป็นกิมมิคเนาะสำหรับคนที่จัดงานอีเวนต์ก็ได้สนุก
น่ารัก
ด้วย
ดาวสวยเลย หรือว่าส่งเมลก่อนไหม
save ก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับแชร์ได้เลยแชร์ได้เลยใช่ครับ
ใส่เมลเข้าไปนี่ไงง่ายเนาะสนุกดีอ่ะ
นั่นเมลเก่าก็ขึ้นค้างกดได้เลยใช่ครับ
โง่จริง
ที่อยู่ด้วยครับ
แล้วก็ปริ้น
แล้วก็สั่งปริ้นนะคะ
น่ารักนะคะแล้วก็สามารถเขียนอะไรอย่างเงี้ย
มาคุณภาพ
ภาพใช่
สวยมาก
ภาพคมชัดเหมือน
เมื่อสักครู่นะคะคิมเบอรี่แวะมาในรายการเราแล้วก็ให้เกียรติถ่ายภาพไว้
ทำไมไม่บอกยาย่าก่อนนะ
ฮะ
โอ้ยตายเขาอยากเซอร์ไพรส์ยาย่า
ก็ช่วงนี้ยาย่าอยู่กับหมีเซียไง
นี่คือรายการอะไรกันเนี่ย ทำไมมากันเต็มไปหมดเลย
มายังคิมเบอรี่อยากเห็น
เดี๋ยวคิมเบอรี่มายังคะขอเรียกดูภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่คิมเบอรี่ดูสิเห็นไหม
โอ้ย
คิมเบอรี่มาเป็น
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคิมเบอร์เลอร์เปล่า คิมเบอร์เลอร์
พูดเองเออเองเนาะ
แกอย่าเขียนว่าคิมนะ
คิมเบอรี่
นั่นคิมเบอรี่
ค่ะโอ้ยสนุกสนานเนาะนี่แขกจะต้องแบบมีความสุขมากๆมางานนี้เนาะ
ใช่แล้วก็เขียนเล่นๆ
สีสันความสนุกในงาน
อันนี้ค่ะ
นี่มีแนวโน้มจะแบบเพิ่ม option อะไรต่อไปอีกไหมคะ
ต้องพัฒนาทุกปีครับ
แล้วก็ดูเทรนด์ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไง
ใช่ครับอย่างล่าสุดที่เราทำกรอบเนี่ยครับเพิ่งมาสดๆก็คือเราไปร่วมกับ
แล้วก็ปริ้น
สวารอฟสกี้
อันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับนี่คือสวารอฟสกี้นะครับ
แชร์เข้าเมลคุณสิ
ใช่ครับ
จำได้ตอนงานแต่งงานปอยังเป็นจอ
ธรรมดาไม่มีอะไรเลย
แต่ทีนี้พอเหมาะกับงานแต่งงานเนี่ย
ใช่ครับ
พอเข้างานแต่งงานก็จะเป็นแบบนี้มันจะเข้ากับบรรยากาศ
แบบ เข้ากับบรรยากาศมากขึ้นเนาะ
ทำให้
อีกหน่อยก็สามารถแบบติดดอกไม้อะไรให้มันเป็นแบบ
ใช่ครับ
prop อย่างหนึ่งของงานแต่งงานได้เลยนะคะ
ใช้เวลาไม่กี่นาทีเลยนะฮะต่อคน
ใช่ครับใช้เวลาเร็วมากครับผม
ทำไมปริ้นแล้วมันไม่มาล่ะคะ
เดี๋ยวสิคะก็มันเป็นงานมโนคุณก็ต้องรอก่อนสิคะ
คิมเบอร์เลอร์ค่ะพอดีเบอร์เลอร์ก็เลยต้องใช้เวลานาน
ไม่มาจริงๆด้วย
กดปริ้นหรือยังเอ่ย
กดปริ้นหรือยัง
กดปริ้นหรือยัง
นี่
เห็นไหมเครื่องมันก็รู้อะไรจริงอะไรปลอม
เฮ้ยเดี๋ยวของเขาพัง ป้านี่มา
อย่างนี้เราคิดค่าบริการยังไงคะหลายคนอาจจะสงสัยโอ้โหดูแบบไฮเทคขนาดนี้มันอยู่ที่อะไร
อย่างที่เล่นๆกันอยู่เนี่ยอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้คือ 18,900
แค่นั้นเองเหรอ
นะครับใช่ครับ
จะจำกัดจำนวนไหมคะว่ามันจะต้องกี่รูปอะไรเพราะว่าบางทีบางงานแขกเรา
จะเริ่มต้นปริ้นที่200 รูป
200 รูป
เป็นมาตรฐาน
ง่ายดี
แต่ว่าถ้า option ที่บอกเมื่อกี้ว่าเล่น Instagram ได้ด้วยจะเป็น 33,000
เนี่ยดูช่องทาง
ดูสิน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเขียนให้อีก
ภาพนี้ตากล้องบอกว่าให้ทำตัวรักกันมาก
ซึ่งก็ฝืนมากความรู้สึก
ๆอ่ะยังไงนี่นะคะ
ค่ะถ้าสนใจนี่ติดต่อที่ไหนอะไรยังไงคะตอนนี้
ก็มีหลายช่องทางนะครับอย่างที่ถ้าเป็น Facebook ก็จะมี facebook.com/ipenplusevent
ipenplus
event ครับผมนะครับ Instagram ก็จะมีคำว่า ipenplus
ค่ะ
นะครับหรือว่าติดต่อเบอร์ผมได้โดยตรงเลย
ได้เลย อันนี้คือ 094 654 1956
ครับผม
นะคะนี่สามารถติดต่อได้ นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นสีสันใหม่ๆ
สนุก
อันนี้คือเราเป็นคน
เราว่าทุกงานอ่ะ
อาจจะมีทีมงานเขียนโปรแกรม
นะคะเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องงานแต่งงานนะงาน
ไหนก็ได้
งานอะไร
บุญบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่า
งานการกุศลอ่ะคุณจะถ่ายแล้วคุณ
คีมันอยู่ที่ได้เห็นรูปตัวเองตอนนั้นเลยอ่ะ
ล่าสุดก็เป็นวันเกิดช่อง3นะครับที่เมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาโอ้โหคนเป็นพัน
นะคะเพราะฉะนั้น
ต้องใช้กัน2จอ
นี่คือหนึ่งสีสันนะคะคุณผู้ชมที่วันนี้มีคนเขามีไอเดียดี แล้วเขาสร้างสรรค์เป็นอาชีพ เราเชื่อว่าคนที่อยากจะมีอารมณ์สนุกแบบนี้ในงานทุกๆงานสามารถที่จะติดต่อได้เลยนะคะ ก็ภูมิใจนำเสนอเพราะว่าพวกเราขนาดอยู่ในรายการเรายังสนุกเลย แล้วก็เชื่อว่าในทุกๆงานจะทำให้งานนั้นเต็มไปด้วยสีสันมากๆ ขอบคุณ ipenplus ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ภาพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ลากันตรงนี้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเรา
แจ๋วแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ แจ๋วที่ใจ แจ๋วที่ความคิด แจ๋วไปในทุกด้านของชีวิต แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย แจ๋ว นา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 